สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เรื่องสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปัจจุบันนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นพลังงานที่เข้ามาฟังเมื่อไหร่ ก็คือเรื่องสำคัญที่คุณควรรู้เมื่อนั้นนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าเดือนกุมภามีนาเมษานะคะ เป็นพลังงานช่วงปัจจุบันที่คุณเข้ามารับชมคลิปประมาณนี้ค่ะ ชาวราศีธนูหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ถึง 31 ธันวาคม ไพ่ประจำราศีเกิดคือไพ่พระรามแผงสอนค่ะ บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ค่ะ มักจะเสียสละเพื่อพวกพ้องบริวาร เป็นคนที่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวค่ะ สติปัญญาเฉลียวฉลาดค่ะ จิตใจหนักแน่นเข้มแข็ง ถ้าคุณตั้งเป้าที่จะทำอะไรสักอย่างอะค่ะ คุณจะตัดสินใจแบบรวดเร็วแล้วก็ฉับพลัน แล้วก็เล็งเป้าหมายได้อย่างถูกต้องแม่นยำอะค่ะ ทำให้งานนั้นๆเนี่ยออกมาแบบ เป็นผลงานที่มาพร้อมกับความสำเร็จอะค่ะ เป็นความสำเร็จที่มีเป้าหมายชัดเจนค่ะ แล้วก็ ความเสียสละของคุณนะคะ คู่ควรที่จะได้รับความศรัทธาจากลูกน้องบริวารและก็คนรอบข้างค่ะ เป็นคนที่ได้รับความเคารพนับถือ จากลูกน้องบริวารเป็นอย่างดีค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะในชุดนี้นะคะ ได้เทพธิดาแมงป่องค่ะ ตามมาด้วยไพ่พระนางสุพรรณมัจฉา และใบสรุปคือไพ่พระเทวฤาษีค่ะ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีสติปัญญาค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดจิตใจละเอียดอ่อนลึกซึ้งค่ะ มีความคิดที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ เป็นคนที่มีทักษะในการปกป้องตัวเองสูงมาก คือจริงๆแล้วแบบเป็นคนที่มีเมตตาสูงนะคะ จิตใจดีมีคุณธรรม ไม่คิดร้ายกับใครก่อน แต่ไม่สามารถปล่อยให้ใครมาทำร้ายคุณได้จริงๆ เรียกว่า เป็นดวงที่เป็นคนที่ดวงแข็งอะค่ะ มีสัมผัส มีซิกเซนส์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นดวงที่ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ไม่มีใครสามารถมาทำอันตรายกับคุณได้ง่ายๆ ในช่วงเวลาที่ติดขัดหรือว่าชีวิตพบกับปัญหาหรืออุปสรรคอะค่ะ มักจะได้รับความช่วยเหลือแล้วก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้แบบปาฏิหาริย์นะคะ จะสำเร็จแบบคาดไม่ถึง เกิดมาเพื่อสร้างบารมีนะคะ อาจจะได้เจอเรื่องที่มันทุกข์ยากหรือว่ารับภาระที่มันหนักหนาสาหัสมากกว่าคนอื่น แต่จะบอกว่ามันคือบททดสอบค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทุกข์จนถึงที่สุดอะค่ะ คุณจะเข้าถึงธรรมแท้ จะเข้าใจแล้วก็ มีจิตที่มีเมตตาสูงอะค่ะ พร้อมที่จะหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือ คนรอบข้างอะค่ะ คือถ้าคุณไม่เคยทุกข์ ไม่เคยพบกับสถานการณ์ที่มันยากมาก่อนนะคะ คุณจะไม่สามารถเข้าถึงธรรมแท้ได้ จะไม่สามารถเข้าใจคนที่เขาเคยทุกข์ยากหรือว่าเจ็บปวดมาก่อนได้ แล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของคุณนะคะ มีคุณค่าค่ะ ความรู้ของคุณเนี่ยสามารถไปช่วยเหลือผู้คนได้อีกมากมายค่ะ ถ้าในช่วงนี้คุณมีความรู้สึกว่า คุณเครียด คุณอึดอัด คุณกดดัน คุณเจอกับสภาวะที่คุณ หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วคุณก็ไม่สามารถปล่อยวางได้อะค่ะ จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกค่ะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มันไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไป มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถือมันไว้อะค่ะ เปรียบเสมือนเทพธิดาแมงป่องที่มีแมงป่องที่มีพิษอยู่บนมือค่ะ ถ้าคุณไม่สามารถปล่อยวางแมงป่องตัวนี้ได้อะค่ะ คุณก็ต้องได้รับความเจ็บปวด จากพิษของแมงป่อง เพียงแค่วางค่ะ แค่คุณวางลงแค่นั้นเองค่ะ คุณจะรู้สึกเบาขึ้น คุณจะเข้าถึงความสงบมากขึ้น แล้วคุณก็จะไม่เจ็บปวด ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉานะคะ บ่งบอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ ทุกครั้งที่คุณมีความทุกข์หรือว่าคุณรู้สึกเครียด หรือคุณรู้สึกอึดอัดกดดันนะคะ คุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดีที่อยู่ข้างๆคุณเสมอ ไม่ว่าเขาคนนั้นนะคะจะเป็นใคร บางคนอาจจะเป็นคู่รัก บางคนอาจจะเป็นคุณแม่ บางคนอาจจะเป็นพี่สาวน้องสาว บางคนอาจจะเป็นเพื่อนสนิท หรือกัลยาณมิตรที่ดี แต่เขาเหล่านั้นนะคะ คือบุคคลที่คอยรับฟังความทุกข์ของคุณอยู่เสมอ คือคนที่คอยให้กำลังใจ คอยปลอบใจ แลกเปลี่ยนทัศนคติ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยทิ้งไม่หนีไม่หายจากคุณไปไหน เป็นเพื่อนสนิทที่ เป็นคนที่สนิท คนที่ใกล้ชิดกันนะคะ คนที่สามารถให้คำปรึกษากันได้ทุกเรื่อง คุณจะไม่ได้โดดเดี่ยว ไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วถ้าที่ผ่านมาค่ะ คุณเป็นคนที่มีเมตตาสูง ช่วยเหลือคนไปมากมายค่ะ แต่ว่าการช่วยเหลือของคุณนะคะ มันมีเรื่องที่ ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น คือถ้าคุณช่วยเขามากเกินไปจนคุณเสียน้ำตาค่ะ แปลว่าคุณช่วยผิดที่ทำดีผิดคน ถ้าคุณปล่อยได้วางได้ใจคุณจะเป็นสุข ช่วยเขาแล้วเราต้องไม่ทุกข์ค่ะ แต่ถ้าช่วยเขาแล้วเนี่ยเรากลับมาทุกข์ แปลว่า ช่วยผิดเวลาค่ะ ผิดกาลเทศะ ทำดีผิดคน ผลที่ได้รับมันถึงได้ออกมาแบบตรงข้ามกัน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ไพ่พระเทวฤาษีนะคะ ก็ยังบ่งบอกว่าคุณมีความเป็นครูบาอาจารย์ ชอบให้คำแนะนำ ให้ความรู้ ให้คำปรึกษา คอยช่วยเหลือ คอยรักษา คอยเยียวยาจิตใจผู้คนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก คุณรักในเรื่องของการเรียนรู้ และพัฒนาความรู้อยู่เสมอ แล้วความรู้ของคุณมีประโยชน์ต่อผู้คนค่ะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่า มีองค์ความรู้ของครูบาอาจารย์แบบจัดเต็มอะค่ะ เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ เชื่อว่าหลายคนนะคะอาจจะ ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเยียวยารักษาอย่างเช่น แพทย์แผนไทย แพทย์แผนโบราณ งานสมุนไพร งานทางด้านศาสตร์การพยากรณ์ หรือหลายคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เขาเรียกว่าผู้ประดิษฐ์คิดค้นนะคะ งานวิจัย งานที่ต้องทำงานเป็นทีม งานที่ต้องใช้ความคิดพัฒนาความรู้ แต่ว่าความรู้หรือว่าผลงานที่ได้มาเนี่ยค่ะ มันเป็นผลงานที่มีคุณค่าแล้วก็ เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมค่ะ เป็นประโยชน์ต่อผู้คนอีกมากมายอะค่ะ เชื่อว่าผู้ที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ คือเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาสูง เพียงแต่ว่าช่วงนี้ค่ะ อาจจะต้องเผชิญหน้ากับ เรื่องที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่คุณจะสามารถผ่านไปได้ค่ะ อาจจะแบกรับภาระหนัก เหนื่อยแต่มีความสุขค่ะ เหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จและความรู้ของคุณเป็นความรู้ที่มีคุณค่าผลงานหรือว่าเป้าหมายที่คุณตั้งไว้อะค่ะ เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะคะ ก็ อยากจะบอกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณยังมี ยังมีเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกัลยาณมิตรที่ดีอะค่ะยังคอยเป็นกำลังใจยังคอยให้ความช่วยเหลือ อยู่ใกล้คุณแล้วก็ สนับสนุนส่งเสริมคุณอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูอีกครั้งนะคะเชื่อว่าถ้าคุณคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆย่อมตามมาอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะหรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะติดต่อทักมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะอ้อทิ้งท้ายอีกนิดนึงค่ะในชุดนี้นะคะยังมองเห็นว่าถ้าใครหลายคนที่ให้ความช่วยเหลือคนอื่นนะคะโดยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาบางครั้งอาจจะไปทำนายทายทักเขาแล้วโดยที่ไม่ได้รู้ตัวค่ะคือมีครูบาอาจารย์ติดตัวแต่อาจจะยังไม่ได้เรียนหรือว่ายังไม่ได้เข้าถึงองค์ความรู้อย่างสูงสุดอะค่ะคือวิชาชีพนี้นะคะก็มีเรื่องข้อควรระวัง แต่ว่าก็เป็นวิชาชั้นสูงของครูบาอาจารย์นะคะซึ่งคนที่มีหน้าที่ติดตัวมาเนี่ยถ้าทำหน้าที่ของตัวเองแบบช่วยเหลือผู้อื่นไปแล้วเนี่ยค่ะ จะส่งผลให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองไว้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าควรจะเรียนนะคะ ควรจะเรียน หากใครสนใจในศาสตร์การพยากรณ์ไพ่พรหมญาณพยากรณ์นะคะอยากจะเข้ามาเรียนรู้กับสถาบันนะคะก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลนะคะลองติดต่อสอบถามทาง เบอร์โทรของสถาบันดูนะคะหรือว่า คุณสนใจทางด้านศาสตร์ไหนบางคนชอบงานสมุนไพรบางคนชอบศาสตร์การพยากรณ์แต่ว่าอาจจะไม่ได้ชอบการพยากรณ์ ไพ่อย่างเงี้ยนะคะคุณชอบด้านไหนควรจะเรียนนะคะควรจะเรียนถ้าเรียนแล้วเนี่ยคุณจะไม่ทุกข์แบบนี้คุณจะไม่เจ็บปวดคุณจะเข้าใจว่าคุณทุกข์เพราะอะไรคุณจะเข้าใจว่าคุณเจ็บปวดเพราะอะไรแล้วคุณจะมีความสุขกับการได้ทำหน้าที่ของคุณนะคะคุณจะมีความสุขแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณได้ทำไปแล้วเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่อะค่ะการเริ่มต้นเรียนรู้การได้เข้าถึงความรู้ของครูบาอาจารย์การได้ทำหน้าที่อย่างมีความสุขค่ะขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูอีกครั้งนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จค่ะมีความสุขแล้วก็เจริญรุ่งเรืองค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ